ดี๋ยวนี่มันไอ้จอยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวมันไอ้จอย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 
I could be the rain in your desert sky. I could be the fire in your darkest night. I could be your curse or your angel. It's all in how you love me.
แอะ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 ช่องนี้มันยังลงคลิปด้วยหรือวันเนี่ยกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ OSEP TV แมนได้เพิ่มเติมคือ identityv วันนี้เขียนมากับ hunter ใหม่เดือดได้เมหรือว่าฝันร้ายนั่นเองครับผมไม่รู้ฝันร้ายว่าฝันดีครับผมในช่วงนี้ฝันร้ายบ่อยมากเพราะเจอแต่เรือพินิหารนะครับ <laughs> ที่ก็เออตรงนั้นเป็น little girl เนี่ยอ่านแล้วนี่ยืนทำไรเดี๋ยวยืนยืนทำไรยืนทำไรโอเอฟเคโอเคของกุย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 ใครๆก็ชอบใครก็ชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเด็กตรงนั้นอ่ะไอเด็กตรงนั้นอ่ะฉันเห็นนะฉันจะว่าไปอ่ะเอาโอ้โหอะไรเนี่ยโอเคไล่มันไปก่อนโอเคไล่ที่ไล่ที่นะฮะอ่ะปล่อยกาไปอีกหนึ่งก็ที่ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับทุกคนนะประเด็นหนึ่งก็คืออ่าหูฟังอันเก่าไมค์มันพังนะครับผมนะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือทุกคนดู ping ของเซิร์ฟนะครับ ping มัน lag มากใช่ไหมโค ตอนนี้ ping lag มากแล้วไม่รู้ ขณะที่ฉันพูดแกก็ยังยิงฉันอีกเนาะและไอ้ตรงนั้นมันยังปั่นอีกนานไหมฮึอุ้ย lag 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 โอ้โหคือ ping เยอะมากทุกคนช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรไม่อ่าอุ้ยอะไรว่าเมื่อกี้โอ้อะไรแบบๆโอเคช่างหัวมันเถอะเออคือ ping เยอะมากไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะทุกคนนะมันอัดยากนะคือก็นะช่วงนี้ก็มันถามว่ามันดีขึ้นไหมมันก็ไม่ได้ดีอะไรสักเท่าไหร่หรอกนะทุกคนนะมันก็พอเล่นได้แล้วนี่ใครนี่นี่มัน mechanic mechanic นี่เออเออแล้วก็ผมจะบอกนะทุกคนอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้ตอนที่เดี๋ยวไม่เดินในเมมาแรกๆเลยครับผมนะอาจจะมีอะไรที่บักบักบุ้งบุ้งไปก็เออกราบขอไปนะทุกคนนะเพราะวันนี้เป็นคลิปดองนะครับ <laughs> เจ้าของช่องขี้เกียจชิบหายเลยช่วงนี้โอ้โอเคมาอยู่กันในเกมกันต่อและอีนี่มันยังยงโยยงยกอีกนานไหมแค่เฮ้ยมันจะยกเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นนั้นนั้นตีดักมาเอาโอ๊ยโดนด้วย <laughs> ตีแบบโทรจิตนะครับทุกคนมาไปกันได้และนี่ปล่อยนกปล่อยกาไปอีกหนึ่งป่ะไปไปนั่งเก้าอี้ตรงนู้นนี่ตรงนี้เลยโอเคนั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและตรงนั้นวันติดออเดอร์ใช้ไปที่คนขายของเล่นคนขายของเล่นเราไปตีนางก็จะเฟดรองนะครับทุกคนฮะแต่ว่าตรงนี้มีหูขึ้น little girl น่าจะต้องเข้านะครับทุกคนนะเพราะว่าคนอื่นเข้าไม่ได้นะฮะเขาคนอื่นเข้าคือตีเดียวตายตีเดียวตายนะครับโอ้โหก็อ่าไล่เด็กคนนั้นมันไปไหนวะมันอยู่แถวนี้แน่นอนมันแคมป์หูชานออกมาเดี๋ยวนี้ในเด็กบ้าโอเคปล่อยกาไปก่อน skill ของกาตัวนี้ก็คือดีมากครับสำหรับผมก็คือดีเลยนะครับอาจจะมีเออนั่นไงอาจจะมีแบบเอาลงช่องบ่อยๆนะครับผมนะสำหรับตัวเดอะไดเมนะครับเพราะว่าอุ้ยโอ้โหเก้าอี้ไปแล้วหนึ่งเพราะว่าผมคิดว่าผมถูกชะตากับเดอะไดเมนะครับผมนะส่วนคุณฟิลิปนะครับผมนะก็จะพิจารณาอีกทีนะฮะว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะพอแค่นั้นนะฮะและอันนี้อะไรเนี่ยปัดไปไปไหนไปไปไหนหยัดแมมโอเคหล่นไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคนขายของเล่นอ่านั่งไปเฟสสองเยอะๆและไอ้นั่นมันยังจะปั่นอีกอะไรนักหนานี่ไงปล่อยกาไปอีกหนึ่งวันพระก็ต้องปล่อยนกปล่อยกานะครับผมนะเออไม่ใช่ปล่อยปลาแต่นี่ปล่อยกานะ <laughs> มุกอะไรของมึงเนี่ยอีเซอ่ะเมื่อถึงกิจ skill ของเราตอนตอนนี้ ultimate แล้วครับผมนะก็โดดทิมนะหยัดไปกูทิม <laughs> ก็คือนะครับผม skill ultimate นะครับผมนะมันอ่าทำให้อ่าการเพ่งเล็งนะครับผมนะเร็วขึ้นเร็วกว่า skill ขั้นแรกๆอีกและอีนี่มันปั่นอะไรนักหนาเนี่ยเด็กเปรตฮือโอเคแล้วมันไปไหนแล้วนี่ตอนแรกผมว่าจะไปโซนเครื่องของอ่า Little Girl นะครับผมนะแต่ว่า รอทีละตัวดีกว่านะเพราะช่วงนี้ผมผมขี้ทำเฟลหาย <laughs> ตั้งแป๊บเดียวหายนะครับผมนะก็ต้องมาทีละตัวแล้วมันไปไหนกันหมดนี่มีชีวิตอยู่บ้างไหม โอเคมีหูขึ้นแต่ตรงนี้มีใครไหมจ้าเออ้าวโอ้โหไม่มีใครโอ้โหเครื่องนั้นสั่นไปเลยจ้าทุกคนฉันเอา teleport มาสามารถ teleport ได้สองครั้งนะครับผมในคราวเดียวกันเม Mechanic Mechanic นี่ไงโดนไปหนึ่ง อี เอ นะครับผมนะเครื่องนี้สั่นหนักมากครับทุกคนฮะ เครื่องสั่นหนึ่งอ้าวโอเคปล่อยกาไปก่อนตรงนี้มีเครื่องสั่นหนักแล้วก็มีเซอร์สามคนเลยครับผมนะจุกอยู่เครื่องเดียวกันยัง Little Girl Coordinator แล้วก็ Mechanic นะครับผมนะแล้วตรงนี้ใครวะอ่าตรงนี้อ่านี่มันเอา Mechanic กับ Little Girl นะครับผมนะอีอีเด็กเวงนั่นขี่คอ อ่า Mechanic อยู่โอเคโคก็อยู่นี่โอเคฉันโซนได้เนาะเนาะนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้ต้องต้องเพ่งเล็งสักคนนะครับต้องต้องที่ไม่เล่นสักคนนะ <laughs> ภาษาใต้หลุดโอ้โหคือ แล้วก็อ่าเซอร์ใหม่นะครับผมนะ Little Girl แล้วก็นักเขียนนิยายนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะดูอีกทีนะครับผมนะว่าจะเล่นหรือไม่นะครับผมนะเพราะว่าผมไม่ใช่ main เซอร์นะครับผมเล่นเซอร์คือบ้งมากนะครับอ๋อไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้นี่ไงมึงโอเคกูทีมหน้าหยัดแมมโอเคเรียบร้อยลงไปที่เรียบร้อยแล้วอ่าสองตัวนั้นเดี๋ยวจะดูอีกทีนะครับผมนะว่าเออจะเล่นไหมนะครับเพราะว่าเล่นเซอร์ไม่ค่อยได้เลยครับผมในช่วงนี้เล่นแต่ Hunter เล่นแต่ Hunter นะฮะ อ่า แล้วก็ตรงนี้วางไปหนึ่ง อี เอ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มาได้จอยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมาได้จอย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 พร้อมอือหืออือหือนี่ไอ้พวกดีไอ้พวกดีไอ้พวกดีเดี๋ยวเธอมึงเดี๋ยวเธอมึงเหยียดแมมไปไหนไปไหนมึงรับบันดิมไปไหนไปไหนโอเคเดี๋ยว teleport จะมาในห้าโอเคตรงนี้มี Coordinator กับ Little Girl แล้วก็ผมนะส่วน Mechanic น่าจะไปเปิดน่าจะไปเปิดตู้อยู่เหยียดแมมโอเคเปิดประตูทำไมมาเอาลายนี่ไงเจอแล้ว Mechanic ไม่ต้องมันไม่ต้องเพ่งเล็งไม่ต้องเพ่งเล็งโอเคตีเรียบร้อยแล้วนี่เอา Mechanic ไปแขวนทุกคนเดี๋ยวมันจะเปิดประตูปล่อยนกปล่อยกาไปอีกหนึ่ง อี เอ นะครับผมนะมานี่เลยนางเด็กดื้อนางเด็กตัวดีโอเคอ่าเก้าอี้ตรงนี้นะครับผมนะผมคิดว่าอ่าโอเคนกไปเกาะที่ Coordinator นะครับผมนะส่วน Little Girl น่าจะเข้ามาช่วย Mechanic นะนี่เป็นการนี่ก็คือจุดขายจุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับผมนะสวัสดีนะจ๊ะน้อง
เท่เลย
Coordinator อีนี่ต้องเพ่งเล็งห่างไหมเพ่งเล็งมันเราลำบากครับผมนะทิมหน้าเหยียดแมงกูทิมหน้านี่ไงมึง
เอามันเลยอย่าให้มันเลยกอดมันไว้เลย
โอเคมา ยกไอเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยปล่อยนกปล่อยกาไปก่อนอือยกไปแล้วก็ไปนั่งตรงนั้นอือแล้วก็เอ่อตอนนี้กาไปอยู่ที่ประตูแล้วครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้ยังวับไม่ได้ครับผมยี่สิบวินะฮะไม่รู้ว่ามันเปิดประตูเสร็จหรือยังแล้วแต่ว่าแต่นี้มีหูขึ้นนี่มีใครมาอยู่แถวนี้มีสิ่งที่มีชีวิตเรียกว่าคนอยู่แถวนี้ไหมคะอ้าวแล้วม
ไม่มีความความรักกันไม่ได้
ึงเดินปัดนี้มึงเดินหน้าเรียงไปไม่นี่ยันแมมโอเค มา Little Girl นี่จ๋าว่าฉันตีเด็กไหมเนี่ยเออ <laughs> นี่มันตีเด็กจัดๆเลยตีเด็กจัดๆเลยโอเคนั่งไป จะกินตองได้ด้วยแหมอิจฉายังเลยฉันนี่เปิดไม่ได้เลยเลยปะโถโอเคมาปล่อยนกปล่อยกาอีกหนึ่งอ่า Mechanic น่าจะต้องเข้าช่วยนะครับผมนะเดี๋ยวตรงนี้เราไปจัดการคนที่มันมาแย่แพร่เปิดประตูแล้วก็ผม Mechanic วิ่งฉีกไปด้วยแล้วไอ้ไอ้นั่นยังจะเปิดประตูอีกมาแล้วสวัสดีจ้าจำฉันได้หรือไม่จำฉันได้หรือไม่อย่างไรทิมหน้าเอาโอ้โห หน้ากูยู่เลยมันโดนมันทิมอ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะนี่ไปไหนเหยียดแม่ไปไหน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 เอาโดนด้วยเหรอเออเออโดนก็โดนเออช่างมาเถอะอ๋อมีคนไปช่วย Little Girl แล้วเดี๋ยวใจไอ้นี่ตายแล้วว่าไปเลย teleport แล้วครับจังหวะนี้แล้วนี่เลือกไกเอาปูตูไม่เปิดตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไหนแล้วโอเคอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่อยู่นี่ตอนนี้ก็คือโซนกันที่บายไว้ปลกมาแล้วครับผมนาล้มด้านนี้ระนาดกันแบบนี่นะมึงเหยียดพร้อมคือตอนนี้ก็อ่ามีคนเปิดประตูมีคนเปิดประตูอีเด็กเปรตนั่นเปิดตัวลาวนะ <laughs> ที่ตรงนี้เด็กเปรตเขาว่าตัวมันตัวมันโกงจัดๆเลยนะครับทุกคน Little Girl เนี่ยยิ่งน่าได้ถ้าได้ไปเป็นทีมนะทุกคนหนึ่งในทีมมี Little Girl นี่คือแบบโอ้โหประสาท hunter นี่ประสาทหลอนแน่นอนครับทุกคนนะโอเคอ่ามันโดนไม้ปันนีเหยียดแม่ตายโอ้ไงได้เปรตเด้ออ่าโอเคเก็บทีมเทียบแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผมนะเราใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ผมด้วยครับแต่วันนี้ก็ bye bye นะครับผม